แต้มสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแต้มสวัสดีค่ะมื้อนี้มาดามคำนวณกับมาน้ำหมู่เด้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแต้มครับ
อพ่อแม่พี่น้องมาเอาเลขดีเลขดัง
ครับสวัสดีครับเป็นเรื่องตัวนะคะกล้อง
เอาไปฝาก
เอาหลายช่องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้มื้อนี้มาเห็นมาดามคำนวณกับมานะ
ขอบ
อ้าวสวัสดีครับ
ครับพี่น้องเอฟ ซี
ค่ะอย่าลืมเข้าไปติดตามเด้อ
เอฟ ซีทุกคนนะครับเนาะ
เอฟ ซี ของ
อ่ามื้อนี้หลายคนเด้อ
เซียนนาดีเข้าไปติดตามช่องมาดามเด้อค่ะมาดามคำนวณ
ครับผม ครับผม
channel เด้อค่ะเด้อ
ครับอันนี้ก็
มาดามกามาจิตนากามา
ฝาก ฝากคนหน่อยไว้น้ำจากช่องนี้เด้อค่ะช่อง
จินตนา channel ค่ะ
จิตนา
เล็กๆ
ช่องจินตนานะครับพี่น้องเอฟ
channel อ่ามาหลายคนมื้อนี้
ซี พี่น้องทางหนองบัวลำพู
ค่ะ
ครับครับมื้อนี้ก็จะพาบรรยากาศหวยซองเงินล้านเนาะพี่น้องเนาะ
ทางหนองบัวลำพู
ครับ ครับรัฐบาลไทยเอาออกเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกเจ็ด
ครับสวัสดีครับพี่น้องเอฟ
เก้าสี่สามห้าเก้าแปด
ซีทุกทุกคนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับที่ช่องของบ่าวแหลมพารวยเก่าพารวยเส้น
ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดเก้า ครับส่วนเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อ
แต่พาพี่น้องมาติดตามรัฐบาลไทยครับผม
หน้าครั้งที่สองท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งที่สอง
นะครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องมื้อนี้นะครับเนาะ
ท่านอาจารย์นักคิดนักคำนวณ
มากันหลายช่องครับผม
แคปหน้าจอไว้นะครับ
มาติดตาม
ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
บ่าวแหลม โอ้จงหอมไม่ให้ผมขากองงี้กันล่ะ
นี่แหละพ่อแต้มตัวหนังสืองามมาดามติดตามเพิ่นอ
เป็นไงได้จงไว้
เบิ่งเอาพี่น้อง
ยู่พ่อแม่พี่น้อง
อันนี้เป็นเลข
มาดามว่าเพิ่นคือเขียนหนังสืองามแท้มื้อนี้มาเห็นตัวเป็นๆ
ตัวใดพอแต้มเลขบนเลขล่าง
หวยซ่องหวยซ่องเงิน
เลยเด้อค่ะเด้อ
อ๋อหวยซองเงิน
ล้าน
เลข
ล้าน
หวย
หวย
เออ
ซองเงินล้าน
ซองเงินล้านค่ะ
เอาหลายคนเนี่ยก็แก่นเย็นนะพี่น้องเด้อ จะสคอมเมนต์มาว่าพอเตรียมเรียนตัวที่ไว้อีกละ
โอ้พอแต้มนี่
เออ
พอแต้มมาธรรมดาเนาะ
ปกติเบ้าแหลมที่ไทยทั้งข้างพี่น้องมือนี้บ่ว่าง <laughs> ก็เลยได้ไทยทั้งหน้าได้พี่น้องครับ
มีคนเทียบข้างบ่
มือนี้บ่ว่าง
เต็มที่เลย
ทั้งข้าง
อันนี้ก็เป็นของสองบ่าวแหลมพารวยเนาะค่ะเนาะ
โอ้
แล้วก็เซียนหน้าดีเนาะแล้วก็
ครับผม
เพชรพารวย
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 พารวย
เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เอากินตนาสิไปใส่ค่ะ
น่าใจแบ่งมาเห็นหูค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่ทันเฒ่าเด้อค่ะแต่ว่าใส่แว่นนี่เพื่อเพื่อกลบเกลื่อนที่ว่าเส้นวาสนามันจะขึ้นเนาะค่ะเนาะ เส้นวาสนาหลายเด้เป็นสาวเป็นนางเฮาต้องรู้จัก
เอิ้นว่าคือกันเนาะไอ้เนาะบ้านเฮาเอิ้นตีนกา
อันนี้เอิ้นหยังเกาะ
เส้นวาสนาตัวจ้ะ
เสร็จวาสนา
เส้นวาสนา
แม่น
โอ้จะได้ชื่อไว้ตัวนี้
สาวสวยเราต้องเซฟเส้นวาสนาปัญญังมาดามคือใส่ตะแว่นแท้ทั้งใส่ทั้งหัวทั้งใส่ทั้งตาว่าซั่นเส้นวาสนาหลายพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเป็นคนอารมณ์ดีเนาะ ยิ้มง่ายเนาะ
โอ้ยก็ย้อนเบ้าแดมหลายกว่าหมู่หัวหมดมือ
คนหัวดีวะ
อืม
เอาก่อนเฮาถ่าตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะเว้านัวหัวม่วนกันไปสักก่อนพ่อแม่พี่น้อง
ไปค่ะคุณผู้ชม
ผู้ใดว่าท่านเปิดกับเปิดเด้อกล่อง
หวยซองเงินล้านค่ะ
อืม
หวยซองเงินล้านของพ่อแต้มค่ะ
อืมกล่องพอเพชรน้ำย่อยปอกๆเลยพี่น้อง
ผู้ใดเคยติดตามพ่อแต้มค่ะ
มันใส่บ่ได้ เห็นบ่บางหนึ่งมันเต้นได้ตัดออก
ติดตามต่อเด้อค่ะคุณผู้ชม
บ่พอแปดนาทีไปจ้องตัวเลขเอาให้มันพอแปด
เอาพี่น้องเบิ้งกลับหัวกลับหางไปก่อนเด้อครับผมปัจจุบันเบ้าแล้วสิเขา
ถ่ายบ่ได้
สิสรุปให้ตรงๆ
แสดงว่าท้ายด้านข้างจะต้องเห็นตรง
ครับ
ถ้ามันเต้นดึบๆแล้วแม่แล้วเพิ่นฮ้อนนะ
เห็นค่ะ
อ๋อครับผม เอาที่ เอฟ ซี ผมเพิ่นก็ลึงแล้วล่ะ โอ้โห ล่นเลย นั่นเป็นนั่น
มาดามยังบ่ทันได้ลงรัฐบาลไทยพอดีเลย
ครับบนล่างวิ่งรูดสองกับแปดพี่น้อง
สองกับแปดล่างเนาะค่ะบนล่าง
บนล่างวิ่งสองกับแปด
เน้นที่แปดนะครับ
ตีกรอบไปพร้อมค่ะพี่น้อง ตัวเน้น
โอ้ของไม่
<laughs> สีสัน
อายุบ่น้อยแล้วจ้ะพี่
ของไม่นี่เสี้ยนดีให้ได้เด้อ เอฟ ซี
ว่าสิให้ยืมก็สิได้ให้อีหลีบ่ติ
วันนี้รู้แล้วของฝากกัน
คันบ่จังคันบ่จังคือสิบ่แม่กันดอกติ
บัด
คิดเลย จินตนากับคิดด้วยกันค่ะบัดนี้
รู้แล้วว่าของฝากบัดนี้
สีสีเนี่ยนะบัดนี้
จับคู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเตรียมแคปหน้าจอไว้ค่ะเด้อ
โอ้ บนล่าง
สี่หางนะพี่น้องเด้อตัวละสี่หาง
หวยซองสี่หางค่ะคุณผู้ชมงวดนี้นะคะวันที่สองพฤษภาคม
ครับนี่คือหลักสอง ครับส่วนหลักแปดพี่น้อง
บนล่างไม่มีหกแปด เป็นแคปหน้าจอไว้ ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ
หวยซองแม่น
ครับท่านี้
จับตัวจับคู่เนาะค่ะสองหาง สองตัวเนี่ยเว้าแล้วเว้าผิดอีกแล้ว
ตื่นเต้น
ครับเน้นสองหาง
ปาดแขนแขนพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
เน้นแค่สองหาง แปดสามแปดเจ็ดค่ะ
วิ่งสองกับแปดค่ะ แปดหาง เน้นสองหางค่ะ เดี๋ยวจะลงตรงๆนะพี่น้องเนาะ
ตัวหนังสือเพิ่นงามงามพ่อแม่พี่น้อง ทั้งงามแล้วก็เดินดีด้วยนะคะ วิ่งบนล่างสองกับแปด เน้นที่แปดเด้อค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อ เอฟ ซี ที่รัก สองตัว สองศูนย์สองสามสองเจ็ดสองแปดนะคะ แล้วก็แปดศูนย์แปดสาม แปดเจ็ดแล้วก็แปดแปดนะ
ครับ
เน้นให้สองหางแปดสามแปดเจ็ด
ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
เบิ้ลก็มีพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอค่ะ
เนาะบอกก่อนเลยครับเอาไว้เอาไว้สำรวจก่อนเนาะเนาะ
กราบขอบคุณขอบคุณพ่อแต้มเด้อค่ะเด้อนี่จะเป็นของพ่อแต้มเนาะค่ะรัฐบาลไทยในงวดวันที่สองเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แคปหน้าจอไว้พ่อแม่พี่น้องเอาไว้ติดตามชม
เอาแคปหน้าเด้อแนวทางหวยซองเงินล้าน เอาไปเปลี่ยนแนวทางเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องไป ถากบ่ต้องไปขูดไปเป่าเสียเด้อพี่น้องมาเอาแนวทางซองล้านไปพิจารณาพี่น้องอย่าไปถากไปขูดต้นบ่ไปทับไปต้องสักเคยาก มาเอาแนวทางต้องไปพิจารณา บนล่างสองกับแปดเน้นแปด ส่วนจับคู่นี่คือสองสองสามสองเจ็ดสองแปดถ้าลักแปดก็คือแปดศูนย์แปดสามแปดเจ็ดแปดแปดส่วนตัวเดียวของเพื่อนคือแปดสาม แปดเด้อพี่น้องเด้อเอานี่ครับผมมักชอบได้ก็เอาไปพิจารณา คันบ่มักก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอให้พี่น้องมันมันยังกันสู่ทุกคนอย่าลืมฝากไลค์กดแชร์กดติดตาม มันเฮาให้โชคและก็เพชรพารวย
นี่ไปเขาเงี้ยเนี่ย
เบิ่งไปเป็นแนวทางได้พี่น้องได้มี เบิ่งได้สองทางเดียวคือ YouTube พี่น้องบ่มีเพจได้อ เอฟ ซี โทรมาบอกว่าไปเบิ่งอยู่ในเพจบ่มีเพจ พารวยบ่มีพี่น้องเด้อข่าวบ่มีเพจ เอฟ ซี โทรมาบอกว่าเบิ่งอยู่ไสเบิ่งอยู่ในเพจบ่มีเพจพี่น้องเด้ออันนี้ครับขอให้มันเฮงปังฝากกดแชร์ติดตามคลิปนี้สวัสดีครับ